ไหนวันนี้มีอะไรจะคุยกับพ่อลูก วันนี้หนูมีอะไรจะคุยกับพ่อ ฮะ มีอะไร พ่อไปขายของกลับมาเนี่ย มีอะไรจะคุยกับพ่อ มีอะไร มีเรื่องอะไรหรือเปล่า ได้กินอิ่มหรือเปล่า ได้กินอิ่มหรือเปล่า ฮะ กินนมอิ่มหรือเปล่า หรือยังไง อ๋อ อิ่มเหรอ อ๋อ คิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อไหม พ่อไปขายของคิดถึงพ่อไหม คิดถึงพ่อหรือเปล่า โอเค พ่อก็คิดถึง เก่งมากเลยลูก เก่งมากเลย เออ โอเค มา เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพ่อจะเล่านิทานดีกว่าเนาะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่ๆก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ อาดีนจะนอนแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีนะครับ ฝันดีครับผม ฝันดีครับ